สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ เราจะอิงจากบทความวิชาการชิ้นหนึ่งค่ะ ของวารสารรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งให้มุมมองที่น่าสนใจมากๆเลย ทั้งเรื่องแก่นแท้รูปแบบต่างๆ แล้วก็เอ่อความท้าทายที่ระบบนี้เจอโดยเฉพาะที่บทความเน้นเรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองค่ะ
ครับ บทความนี้ก็เริ่มจากการย้ำพื้นฐานก่อนเลยครับว่า ประชาธิปไตยเนี่ยคือความเป็นใหญ่ของปวงชน อำนาจอธิปไตยเป็นของพลเมืองนะครับ ใช้สิทธิเลือกผู้ปกครอง แล้วก็มีหลักการสำคัญค้ำจุนอยู่
หลักการที่ว่านี่ก็อย่างเช่น สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค การเคารพเสียงข้างน้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกเสรีภาพในการพูด การชุมนุม สิทธิพลเมืองต่างๆ คือเป็นพื้นฐานที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ แต่บทความพาเราไปดูที่มาที่ไปแล้วก็รูปแบบที่มันหลากหลายขึ้นด้วย เริ่มจากกรีกโบราณเลยที่เอเธนส์
ครับ เอเธนนี่เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยทางตรงเลย ถึงแม้ตอนนั้นจะมีข้อจำกัดเยอะนะครับว่าใครเป็นพลเมืองได้บ้าง แต่ก็วางหลักการเรื่องการมีส่วนร่วมโดยตรงไว้
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แล้วแนวคิดนี้ก็พัฒนาต่อมาเรื่อย
ใช่ครับ จนมาถึงรูปแบบที่แพร่หลายสุดๆ ในปัจจุบัน ก็คือประชาธิปไตยแบบมีผู้แทน หรือที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยทางอ้อม
ๆ อ๋อ ก็คือที่เราไปเลือกตั้ง เลือกคนเข้าไปทำหน้าที่แทนเรา
ครับผม บทความเขาก็แจกแจงให้เห็นความต่างในระบบย่อยๆ ด้วยนะ อย่างระบบรัฐสภาที่อังกฤษใช้ ฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัติจะเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
หรือระบบประธานาธิบดีแบบสหรัฐ อันนั้นก็จะแบ่งแยกอำนาจชัดเจนกว่า
แล้วก็มีแบบกึ่งประธานาธิบดีด้วยอย่างฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ครับผม แต่ละแบบก็มีรายละเอียดต่างกันไป
ซึ่งแต่ละแบบก็คงมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะคะ แต่ที่น่าสนใจคือบทความไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เหมือนจะพูดถึงแนวคิดอื่น ๆ ที่พยายามมาเสริม หรือแก้จุดอ่อนของระบบผู้แทนด้วย
เรื่องประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม หรือ participatory democracy
แบบมีส่วนร่วม อันนี้ต่างจากทางตรงยังไงคะ
คือบทความมองว่ามันเป็นแนวทางที่พยายามดึงประชาชนให้เข้ามามีบทบาท มากกว่าแค่การไปหย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับ เช่น ให้ร่วมแสดงความเห็น ตรวจสอบ หรือแม้กระทั่งริเริ่มเสนอกฎหมายได้
อ๋อ เหมือนพยายามทำให้หลักความเป็นใหญ่ของปวงชนมันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นในทางปฏิบัตินอกเหนือจากการแค่เลือกตัวแทนไปแล้ว
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการพยายามพัฒนาข้อจำกัดของระบบผู้แทน
แล้วความท้าทายล่ะคะ บทความชี้ให้เห็นปัญหาอะไรบ้าง โดยเฉพาะกับแบบที่เราคุ้นเคยกันอย่างประชาธิปไตยแบบผู้แทน
บทความวิเคราะห์ไว้หลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่ปัญหาคลาสสิกเลย อย่างเรื่องเออรัฐบาลผสมหลายพรรคและมันขาดเสถียรภาพ
ค่ะ อันนี้เห็นบ่อย
อย่างความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ยังแก้ไม่ตก หรือว่าปัญหาคอร์รัปชัน
ๆ อืม ซึ่งปัญหาพวกนี้มันก็บั่นทอนความเชื่อมั่นในระบบไปเรื่อยๆนะคะ
แน่นอนครับ มันกระทบความชอบธรรมของระบอบเลยทีเดียว
แล้วสำหรับประชาธิปไตยทางตรง หรือแบบมีส่วนร่วมที่ว่ามาล่ะคะ มีความท้าทายเฉพาะตัวของมันไหม
มีครับ บทความก็ชี้เหมือนกันว่า แม้จะดีที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมมากๆนะครับ แต่ก็ต้องหาจุดสมดุลให้ได้กับการรักษาเสถียรภาพทางการเมือง โดยเฉพาะในสังคมที่แบบว่า สถาบันทางการเมืองต่างๆ อาจจะยังไม่แข็งแรงพอ
หมายถึงว่าอาจจะรองรับความคิดเห็นหรือการเคลื่อนไหวที่หลากหลายมากๆ ไม่ไหว
ครับ การสร้างกลไกที่มันเหมาะสมที่จะรองรับตรงนี้ได้ โดยไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือไร้เสถียรภาพ ก็เป็นเรื่องท้าทายสำคัญ
ฟังดูแล้วประชาธิปไตยนี่ มันไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัวเลยนะคะ มันมีการปรับเปลี่ยนพัฒนาแล้วก็เจอโจทย์ใหม่ๆ ตลอดเวลา สิ่งที่บทความนี้ดูจะเน้นย้ำเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่เรื่องรูปแบบหรือโครงสร้างอย่างเดียว แต่เป็นอะไรที่มันลึกลงไปกว่านั้น
ถูกต้องเลยครับ บทความสรุปได้น่าสนใจมาก ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่รูปแบบการปกครอง หรือว่าตัวกฎหมายในรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่อยู่ที่วัฒนธรรมทางการเมือง หรือ political culture กับความเป็นพลเมืองหรือ citizenship ของคนในสังคมนั้น ๆ เอง
วัฒนธรรมทางการเมืองกับความเป็นพลเมือง ขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ คือประชาชนที่ตระหนักในสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบของตัวเอง รู้จักตรวจสอบการทำงานของรัฐ รวมทั้งนักการเมืองเองที่ใช้อำนาจอย่างมีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ไม่ใช่แค่ต่อตัวเองหรือกลุ่มตัวเอง ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากครับที่บทความมองว่าเป็นรากฐานสำคัญจริง ๆ ของประชาธิปไตย ที่จะทำให้มัน work ได้จริง
นั่นเป็นประเด็นที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันเหมือนบอกว่ากฎกติกาที่ดีอย่างเดียวอาจจะไม่พอจริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดกันต่อนะคะ จากการที่บทความเน้นย้ำความสำคัญของวัฒนธรรมทางการเมืองและความเป็นพลเมืองมากขนาดนี้ ถ้าให้เลือกการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมแค่เพียงอย่างเดียว ที่คิดว่าบทความนี้ชี้ให้เห็นว่าอาจจะสร้างความแตกต่างได้มากที่สุด ในการทำให้ประชาธิปไตยมันเข้มแข็งขึ้นในทางปฏิบัติจริง ๆ สิ่งนั้นน่าจะเป็นอะไรคะ น่าเก็บไปหาคำตอบกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ